สวัสดีค่ะวันนี้จะมาอ่านเรื่องได้โปรดมารักกับคนที่ perfect อย่างผมเถอะนะถ้าเสียงกวนหรือเสียงจะเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ว่ากันว่าตั้งแต่เด็กฉันเป็นลูกของครอบครัวอื่น ฉลาดหลักแหลม สวย perfect มีเครือข่ายทางสังคมเยอะมาก สู้หวาน มีความสุขกับชีวิตที่เป็นจุดสนใจเสมอ ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ แต่พอครั้งนั้น เธอไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ เธอจึงถูกเขาคนนี้เย็นชาใส่ แต่อันที่จริงเขาก็เป็นแค่ประธานก้นเหม็นที่ทั้งพูดมากแล้วก็หลงตัวเองมากๆด้วย ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ผู้หญิงจะมา มันอันตรายมากนะ อ่านให้เป็นรูปถ่ายของผมที่มีลายเซ็น มันมีจำนวนจำกัด สู้จือเย่ตกหลุมรักเข้าแล้ว แต่สำหรับประธานน่ารักใสซื่อแต่โง่คนนี้ สู้หวานกลับไม่สามารถที่จะเพิกเฉยต่อเขาได้ ฉันก็แค่อยากจะทดสอบคุณภาพของรถของคุณแค่นั้น โอ้ ใจดีอยากจะพาเขามาด้วย ไม่ต้องกลัวฉันอยู่นี่ แต่กลับคิดไม่ถึงว่าสู้จือเย่จะเป็นดอกไม้กินคน สู้หวานวิศวกรทดสอบยานยนต์ อัจฉริยะที่เปล่งประกาย นักแข่งรถซุปเปอร์สตาร์ สู้จือเย่ ซี อี โอ บริษัทรถยนต์ เอ็ม เอฟ ซี มักสร้างภาพในสมองโดยการมโนเป็นประจำ คุณผู้หญิงผมให้คุณ ฉันไม่เอาค่ะ จากรายงานบริษัทรถยนต์ เอฟ เอฟ ซี ที่เป็นที่รู้จักกันดี ภายในประเทศได้พัฒนารถยนต์พลังใหม่ระบบไร้คนขับขึ้นมา และกำลังจะเข้าสู่การตรวจสอบความปลอดภัยโดย คาสตาร์ท คาสตาร์ท จุด ศูนย์วิจัยเทคโนโลยียานยนต์แห่งประเทศจีน สู้จือเย่ ประธาน เอ็ม เอฟ ซี ก็กำลังจะมาถึงที่นี่แล้ว อย่าดันมาสิ ไว้ไว้สามีของฉัน มา มาแล้ว ทางนั้น สู้จือเย่ ประธานบริษัท เอ็ม เอฟ ซี ปิ๊ง ขอบคุณมากครับ ที่สนับสนุนบริษัท เอ็ม เอฟ ซี ไปเตรียมกาแฟมาเสิร์ฟให้ทุกคนสักหน่อย ครับท่าน เชิงเฉิน ผู้ช่วย ได้ยินมานานแล้วว่าคุณมีชื่อเสียงโด่งดังในโซเชียลเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นที่รักใคร่ของชาวเน็ตอีกด้วย วันนี้ได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วล่ะ ว่ามันเป็นเรื่องจริง หัวหน้าลี ศูนย์วิจัยของเราอยู่แถวนอกเมือง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีคนมารวมตัวกันมากมายขนาดนี้ ขนาดดารานักแสดงต่างๆที่เคยมา ก็ยังไม่ฮอตเท่าคุณเลยนะครับ หลังจากที่โปรเจกต์รถยนต์ไร้คนขับเปิดตัวอย่างเป็นทางการ มันจะเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศอย่างแน่นอน คุณหลี่ชมเกินไปแล้วล่ะครับ เอ๊ะ ประธานจู่มีอะไรหรือเปล่าครับ ครับ สำคัญมาก เชิงเฉิน เรื่องที่ผมซื้อกาแฟเลี้ยงแฟนคลับน่าจะเป็นข่าวฮิตติดชาร์ตได้ อย่าลืมแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ควบคุมคอมเมนต์ด้วย ตอนนี้เป็นเวลาเหมาะเจาะที่จะเพิ่มจำนวนแฟนคลับให้มากขึ้น ครับ ติด หัวหน้าหลี่เรามาต่อกันเลยครับ ตรงนี้เป็นห้องทดสอบรถ การทดสอบแรกเป็นการทดสอบ Offset ศูนย์จุดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเดิมเนินการที่นี่ก็ใหญ่ดีนะ การทดสอบแรกเป็นการทดสอบการกระแทกของ Offset คือการปล่อยให้รถใหม่อยู่ภายใต้การฉุดลากของอุปกรณ์ และการปะทะชนกับสิ่งกีดขวาง สร้างสถานการณ์อุบัติเหตุเหมือนจริงในการทดสอบคุณภาพ การทดสอบทั้งหมดจะตรวจสอบโดยวิศวกรซู วิศวกรซู ก็คือหัวหน้าวิศวกรกลุ่มประเมินผล ซี เอ็น ซี เอ พี และเพราะการทำงานที่เข้มงวดมากจึงเป็นเหตุให้การทดสอบในหลายๆโปรเจกต์อยู่ในมือของเขา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ถึงยังไงผมก็มีความเชื่อมั่นในรถยนต์ของผมมาก ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ คุณคือประธานบริษัทรถยนต์ เอ็ม เอฟ ซี ใช่ไหมคะ ครับ ผมทราบดีว่าเสน่ห์ของผมมันร้อนแรง คุณถึงได้ตามผมมาที่นี่ แต่ว่านะ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ผู้หญิงจะมา มันอันตรายมากเลยนะครับ เอาให้ เป็นรูปถ่ายพร้อมลายเซ็นที่มีจำนวนจำกัดของผม คุณผู้หญิงผมให้คุณ ฉันไม่เอาค่ะ คุณเก็บไว้ดูเองเถอะค่ะ วิศวกรซูคุณมาแล้วเหรอครับ ถ้างั้นก็เริ่มงานทดสอบได้เลยนะครับ โอเคค่ะ เด็กคนนี้คือ วิศวกรซูเหรอ ซูหวาน หัวหน้าวิศวกรกลุ่มประเมินผล ซี เอ็น ซี เอ พี ไม่เข้าใจเลย ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและมีเสน่ห์ดึงดูดใจของผม นี่มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ที่เด็กผู้หญิงควรจะมา คุณเท่มากฉันปลื้มคุณจังเลยค่ะ เธอควรหลงไหลในตัวผมถึงจะถูก แต่นี่อะไรกัน เธอกลับปฏิเสธรูปถ่ายของผมซะงั้น แถมยังเป็นรูปถ่ายที่มีจำนวนจำกัดด้วยนะ หรือว่า บทละครที่จินตนาการในหัวสมอง นี่เป็นรูปพร้อมลายเซ็นที่มีจำนวนจำกัดของผมครับ ไอ้ไอ้ไอ้คิดกรีดไวไวโหจำนวนจำกัดเหรอเนี่ย ฉันซึ้งใจจังเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าหากว่าฉันรับมา ฉันก็เหมือนแฟนคลับคนอื่นๆนะสิ ในสายตาของเขา ฉันต้องการเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมือนใคร คุณเก็บไว้เถอะค่ะ สู้หวาน อดใจไว้นะ มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ วิศวกรซูครับ ผมเข้าใจแล้วล่ะ คุณเข้าใจอะไรหรอคะ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มการชนกระแทกค่ะ ถ้าหากว่าคุณกลัวจะออกไปตอนนี้ก็ยังทันนะคะ ผมเนี่ยนะจะกลัว เอ๊ะ เมื่อกี้เธอเป็นห่วงผมใช่ไหม ถุงลมนิรภัยปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วและปลอดภัย การเปลี่ยนรูปจากการชนกระแทกปกติมาตรฐานทุกข้อเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด อืมอืมผ่าน ถึงแม้จะฟังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ดูจากคะแนนที่ได้ก็ไม่เลวเลย ประธานสู่ ตอนนี้มาตรฐานข้อแรกไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สามารถทำการทดสอบขั้นต่อไปได้เลยค่ะ ผมก็บอกไปตั้งนานแต่แรกแล้ว รถที่ผลิตโดยบริษัทของเราไม่มีปัญหาอะไรอย่างอื่นแน่นอน หลังจากการแข็งแรงทนทานเกินไป ต่อให้ไม่ทดสอบ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องคุณภาพแน่นอน และสิ่งสำคัญที่สุด คือมันกันกระสุนได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่แตกชัวร์ๆคุณบอกว่ามันจะไม่แตกใช่ไหมคะ เออ คุณ คุณ คุณถือค้อนทำไม มีอะไรก็พูดกันดีๆสิครับ เอ๊ะ ต้องขออภัยจริงๆ ทำให้คุณตกใจแย่เลย ฉันก็แค่อยากจะทดสอบคุณภาพของรถคุณก็แค่นั้น อ๋อ แต่ว่ามันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคุยไว้เลยนี่ ตอนนี้เราจะไปทดสอบสนามต่อไปกันได้หรือยังคะ ตรงนี้ตัดออกตัดออกด่วน ผมรู้สึกเหมือนกับว่าเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวสุดๆเลย สนามทดสอบรถยนต์กลางแจ้ง ร้อนมาก ทำไมตรงนี้ไม่มีร่มเงาสักจุดเลยล่ะเนี่ย ศูนย์วิจัยก็จนเกินไปนะ แค่ต้นไม้สักต้นยังไม่มีปัญญาปลูกเลย อีกทั้งยังให้เด็กผู้หญิงมายืนตากแดดแบบนี้อีก เฮ้ย ถึงเวลาที่ประธานสุดหล่ออย่างผมจะต้องแสดงความอบอุ่นและเอาใจใส่แล้วล่ะ ถูกต้องแล้วนะครับ เชิงเฉิน หลังจากที่เราเปิดเผยจำนวนการผลิตแล้ว อย่าลืมบริจาคต้นไม้จำนวนหนึ่งแถวให้กับศูนย์วิจัยด้วย ครับท่าน เดี๋ยวนะ คุณหมายถึงจะให้ปลูกต้นไม้ในสนามทดสอบรถเนี่ยนะ ถูกต้องครับ ปลูกไปเลยสักแถวใหญ่ เออ ประธานสู่เป็นคนตลกดีนะคะ สนามทดสอบไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้ค่ะ มันจะส่งผลต่อการสังเกตการเส้นทึบ เออ ขอแค่นายไม่อาย คนที่ต้องอายก็จะเป็นคนอื่น นายต้องแสดงเสน่ห์ของนายในฐานะท่านประธานออกมาให้เต็มที่สิ เออฮะวิศวกรซูเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ ซูจือเย่ใจร่มๆไว้นะ จือเย่ลูกแม่ เออ เออคือ กลุ่มแฟนคลับของผมนะมีหลายประเภทมาก แต่น่าเสียดายที่วันนี้กลุ่มแฟนคลับสาวๆไม่ได้มาฮะฮะ <laughs> ขอโทษทีค่ะ ฉันย่อมอยู่ไม่ไหวจริงๆ ฉันคงอยู่บนโลกนี้ไม่ได้อีกแล้ว เออ นี่วิศวกรซูจะทดสอบด้วยตัวเองเหรอครับ นั่นสินะครับ โดยปกติวิศวกรซูจะรับผิดชอบแค่การควบคุมทางเทคนิคไม่มีส่วนร่วมในการขับทดสอบน่ะ แต่ครั้งนี้ค่อนข้างพิเศษ ดูเหมือนว่าวิศวกรซูจะสนใจผมมากเลยนะ นั่นก็เพราะคุณสำคัญมาก หากดูภายนอกเธออาจจะเย็นชาไปหน่อย แต่ที่จริงก็ใส่ใจเรื่องของผมไม่น้อยเลย เครื่องยนต์ปกติ เร็วโคตร เร็วขนาดนี้มิดเข็มไมล์เลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ระวัง ฉิวเฉียดมาก โอ้โห เจ๋งมาก ฝีมือขนาดนี้ไปเป็นนักแข่งมืออาชีพได้สบายๆเลย ประสิทธิภาพในการขับขี่ของรถคุณใช้ได้ งั้นก็เข้าสู่การทดสอบต่อไปได้เลย นี่ใช่ไหมที่เรียกว่าใจเต้นรัว ขอรบกวนสอบถามวิศวกรซูหน่อยได้ไหมครับ ที่คุณออกใบรับรองระดับห้าดาวให้กับรถที่ผ่านการทดสอบว่าไม่มีการบกพร่องใดๆเลยได้ช้ามากๆ มันเพราะอะไรหรอครับ ทั้งๆที่หลงเสน่ห์ฉันแต่ตรงนี้กลับสร้างปัญหาและความยุ่งยากให้กับฉัน เธอจะต้องมีจุดประสงค์อื่นแน่ๆ ฉันไม่ปฏิเสธว่ารถรุ่นนี้ที่บริษัท เอ็ม เอฟ ซี ผลิตออกมามีความเพอร์เฟกต์อย่างมาก ซึ่งฉันเองก็รู้สึกชื่นชมมากๆเช่นกัน อีกทั้งรถของคุณก็ได้ผ่านการทดสอบเวอร์ชันล่าสุดของมาตรฐานการทดสอบ เพียงแต่ว่า แต่ว่าอะไรครับ รถรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีตรวจสอบเรดาร์ที่มีความแม่นยำสูง โดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่าผลการวิจัยและพัฒนาในปัจจุบันมันยังไม่สมควรที่จะได้รับห้าดาว ทีมงานของผมใช้เวลาวิจัยระบบตรวจจับเรดาร์ถึงห้าปี แต่ตอนนี้กลับมาถูกปฏิเสธโดยมาตรฐานส่วนตัวของคุณ ว่าผมจะยอมรับความคิดส่วนตัวของคุณได้อย่างอย่างนั้นหรอครับ สามเดือน ฉันขอเวลาสามเดือน ให้ฉันเข้าไปอยู่ในบริษัทของคุณ ฉันจะพิสูจน์และแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ เป็นหนึ่งที่ฉันคิดไว้เป๊ะเลย เธออยากจะอยู่ใกล้ชิดฉันจริงๆด้วย ตาหมอนี่ฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ปัญหานี้ฉันเป็นคนคิดขึ้นมาเอง ก็อาจจะถือได้ว่ามันเป็นความเพิ่มความยุ่งยากให้กับทุกคน ฉะนั้นตามเหตุและผลแล้ว ฉันก็จะแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเอง ผมเข้าใจแล้วเฉิงเฉิน จัดการหนังสือข้อตกลงให้วิศวกรซูด้วย ครับท่าน ถ้างั้นวิศวกรซู ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือเสียงจะเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางคนจะถามว่าหายไปไหนคะ อ๋อช่วงนี้เราเรียนนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง ก็วันนี้อาจจะเสียงแปลกๆไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเสียงรบกวนหรือเสียงจะเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมกันค่ะ บ๊ายบาย